พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่องยายกะตาพาไปวันนี้เราจะพามาชม งานครบรอบวันถึงแก่กรรมของคุณพ่อออดหยกคล้อย วันนี้มีลูกหลานมาทำบุญให้ที่วัดศรีดารามตำบลแพงพวยอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี วิวแม่น้ำแม่กลองนะครับ บรรยากาศแม่น้ำแม่กลองอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีแม่น้ำยังสภาพดีอยู่นะครับ น้ำยังใสปลายังเยอะอยู่ นี่นะครับเขาเรียกว่าเท้งวัดหรือว่าท่าเรือหรือว่าท่าน้ำนะครับนี่ครับเป็นเท้ง เท้งก็คือแบบนี้นะครับ เป็นคล้ายๆปูนนะครับปูน ทำเหมือนขันแล้วมีฝาครอบนะครับให้ลอยอยู่ในน้ำสำหรับสัญจรข้ามฝั่งข้ามฟาก โดยใช้เรือมาจอดตรงจุดบริเวณนี้สมัยก่อนก็เป็นท่าเรือโดยสารครับแต่ปัจจุบันไม่มีแล้วมีแต่เรือชาวบ้านบ้างไม่เยอะ หันไปใช้สัญจรทางบกกันเยอะนะครับ นี่นะครับบริเวณเท้ง บริเวณท่าน้ำท่าเรือ
<laughs> นี่ว่าดีให้นะ เป็นแพ็คเลยก็ได้ เอานู่นมาแทรก
ผลไม้นะครับ ของหวาน เตรียมก่อนที่พระจะขึ้นศาลา ดอกไม้ธูปเทียน ดอกไม้ปัจจัยถวายพระเตรียมเรียบร้อย
หวยเด้อ
โอเค เอาเลยอยากจะเอาเลขอะไรก็เอาเลย
จะสั่งหลานนะพ่อ เออนั่นแหละคนนั้นอ่ะ พ่อวันนี้ถูกหวยนะ
ไป เข้าไปเลยก็ได้
คนนั้นซื้อแจกคนละใบ
ไม่มีเลขถูกใจ
เป็นผู้ที่มีความกตัญญูต่อบิดา ซึ่ง พระเจ้าก็ ทรงสรรเสริญโดยเฉพาะ บุตรธิดาที่ เป็นผู้กตัญญูต่อบิดามารดา แม้ท่านจะมีชีวิตอยู่หรือล่วงลับไปแล้ว เราก็ดูแลท่าน
บ้านอยู่หน้าวัดได้อยู่ อ๋อ ใหญ่เลย บอกไปต่อบอกไปต่อ
ไปไปไป ไปมีแต่ความสุข ให้ร่ำให้รวย มีการงานทำดีๆ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพภยวินาศายะปริตังธัมมนิยามตุตังบรูทมังคลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพโลกวินาศายะปริตังธัมมนิยามตุตังบรูทมังคลัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังปันโนภะคะวะโตส วกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัต สาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสา มิ บาหุงสหัสสมภินิมมิตสาวุทันตังเทเวขมังอุทิตโกระสเสนมาลังทานาทิธัมมเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาลาติเร โกรัมปนาตวะกมัคขมะตะขยา
โอเคแบ่งกันไปเลยสององค์เลย วิ่งวิ่งไปวงเลย โอเคเอาน้ำโอเคก่อน
ดูพวกแก้วกับเหยือกน้ำมาถวายได้เลย
แบ่งแบ่งให้มันเหมือนเหมือนกัน แยกแยกออก เอาน้ำโอเค จะได้เอาข้าวสารออก
ดูพวกแก้วกับเหยือกน้ำมาถวายได้เลย
โน อุปัชชิตวานิรุชันติเตสังอุปัสสโมสุโข
ม้วนม้วนม้วนใส่ติดที่มา ตัวเล็กม้วนม้วนม้วนก่อน แล้วเดี๋ยวถอยหลังไปกรวดน้ำ จุดจุดแล้วก็เอาเดี๋ยวกรวดน้ำใส่ไปในนั้นเลย ก่อนจุดอย่างนั้นก่อนจุดจุดกระดาษอย่างนั้นก่อน เราจุดชื่อชื่อนามสกุลในนั้นก่อน จุดกระดาษนั้นแล้วเดี๋ยวเวลาพระท่านยะถาแล้วก็กรวดน้ำใส่ไปในนั้นเลย ใช้ไม้หมดก่อน แล้วเดี๋ยวกรวดน้ำใส่ไปในนั้น
เอาซะโหไปไปเรื่อง
ให้กับผู้ที่วายชน หรือที่ล่วงลับไปแล้ว ที่ถามเมื่อกี้ก็พระคุณพ่อ
มาใส่นะมาใส่ในขวดน้ำขวดน้ำ
ซึ่ง วายชนมาแล้วเสียชีวิตมาแล้วสิบสามปีเป็นผู้ที่ มีความกตัญญูต่อบิดา ซึ่ง พระเจ้าก็ ทรงสรรเสริญโดยเฉพาะ บุตรธิดาที่ เป็นผู้กตัญญูต่อบิดามารดา แม้ท่านมีชีวิตอยู่หรือล่วงลับไปแล้ว เราก็ดูแลท่าน หน้าที่ของลูก คือ เมื่อท่านเลี้ยงเรามาแล้ว เปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโท โสยะถามณิโชติระโส ยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโย ติ รัตนจยานุภาเวนะ ตยเตชะสาตุตโรคพยาเว ราโสกาสัตตุจุปัตตวา อเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอเสสโต ชยสิทธิธนังลาภังโส ติภาพยังสุขังภะลังอายุ จชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพะตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเว นะสันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเว นะสัทธาโส ติภวังพลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเว วันตุเต
ครับเรียนเชิญทุกท่านกราบพระรัตนตรัยกันอีกครั้งนะครับ อะระหังสัมมาสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ก็เป็นอันเสร็จพิธีแล้วนะครับ ในการทำบุญวันครบรอบวันถึงแก่กรรมของคุณพ่อออดหยกคล้อย โดยทีมงานลูกหลานนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บันทึกไว้ให้ลูกหลานดู หรือท่านผู้สนใจเข้ามารับชมสำหรับลูกหลานหรือเพื่อนๆท่านผู้ชมที่ชมมาถึงจุดนี้รบกวนช่วยกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องยายกะตาพาไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ